สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ พามาดู ดอกโมกตอนที่มีแดดเนาะ ช่วงบ่ายค่ะทุกคนอันนี้บ่ายสามค่ะบ่ายสาม แล้วก็จะเดินพาเลาะไปทางโน้นนะคะ ทุกคนจะพาไปดูผักเป็ด เพราะว่าเมื่อวาน บอกว่าจะพาไปดูผักเป็ดก่อนจะถูกถอนทิ้งหรือทิ้งออกทั้งแปลงอะเนาะมีอยู่แปลงเล็กๆอะ แต่ว่าก็ชอบทานนะคะ อันนี้ยังไม่ได้รดน้ำต้นไม้นะคะ ทุกคนเดี๋ยว ทำอะไรหลายๆอย่างเสร็จนะเดี๋ยวป้าจุ๊บถึงจะมารด กลิ่นต้นโมกโชยหอมเจ้าค่ะทุกคน จะพาเดินผ่านช้าๆนะ ดูดิ กำลังออกดอกนะกลิ่นหอมเจ้าค่ะทุกคนหอมอบอวน ขนาดว่ายังมีไม่เยอะนะเนี่ย แต่ก่อนมันมีเยอะเนาะเพราะว่ามันสูงแล้วมันก็ออกดอกเยอะ เนี่ยค่ะทุกคน มีอยู่แค่นี้ก็ให้ได้ชื่นชมเหมือนกันนะ ก็สุขใจดีเหมือนกันนะคะ ทุกคนได้ชื่นชมในสิ่งที่เราชอบเนาะ มีผึ้งมาตอม มาดูดน้ำหวานนะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหมคะ มาดูดน้ำหวาน แต่ว่าวันนี้มีไม่ค่อยเยอะ เมื่อวานเนี่ยเยอะเลยค่ะ แต่วันนี้มีน้อยไม่แทบจะไม่มีเลยละมีแค่สองสามตัว จะบอกหลอมแหลมมันก็ไม่ใช่นะ เพราะมันมีให้เห็นแค่เนี้ย เดี๋ยวพาทุกคนไปดูผักเป็ดก่อนค่ะ เพราะว่าคุณหมอว่างแล้วท่านจะรื้อ ท่านว่าจะรื้อตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะทุกคนแต่ว่าท่านไม่ว่างก็เลยปล่อยไว้ให้มัน ยาวขึ้นมาอีกงอก ต้นสูงขึ้นมาอีกนะคะทุกคน เคยทำคลิปให้ดูว่าจุ๊บเดินผ่านแถวเนี้ยเดินไม่ระวังอะขา หล่นลงไปในบ่อปลาเลยข้างหนึ่งนะคะทุกคนนานแล้วนะเป็นเดือนแล้วนะ ถลอก ต้นขาแดงไปอยู่เป็นอาทิตย์เลยค่ะ ทุกคนเจ็บนะ แต่ก็ไม่ได้เจ็บมากเนาะ ถลอกไปน้อยหนึ่งค่ะ บ่อปลา มุมพักผ่อนค่ะ มุมพักผ่อนค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปดูผักเป็ด ผักเป็ดแสนสวยจะถูกรื้อแล้ว ก็ท่านว่างวันไหนท่านก็จะรื้อแหละจ้า นี่ ใบชะพูก็งามค่ะทุกคน ผักเป็ด คุณหมอท่านชอบทาน ชอบเอา ไปทานในโรงพยาบาลในที่ทำงานนะท่านก็จะให้ป้าจุ๊บเนี่ยเก็บให้ตอนเช้าแทบจะทุกวัน แต่มีพักเนี้ยท่านไม่ค่อยว่างไปแต่เช้า ก็เลยไม่ได้เก็บให้ทาน มันก็เลยงามอย่างนี้ป้าจุ๊บเองก็ไม่ค่อยชอบทาน ไม่ชอบทานผักนะทุกคนแต่ว่าเมื่อก่อนนะไม่กินนะไม่รู้จักผักเป็ด แต่ว่าเดี๋ยวนี้รู้จักแล้วก็กินได้อยู่ แต่ว่าถามว่า ชอบไหมเราไม่ชอบอ่ะเพราะเราเป็นคนไม่ชอบทานผัก แต่ถ้าเป็นผักทางบ้านทางอีสานที่ป้าจุ๊บชอบก็พวก ผักชีลาว ผักกวางตุ้งผักกาด ผักกาดหิน แบบนั้นน่ะกินค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้ผักเป็ดเนาะ อีกอย่างหนึ่งคนเขาเรียกผักวอเตอร์เครสเนาะ คุณหมอบอก <laughs> ชื่อผักเป็ดอะชื่อบ้านนอกบ้านนอก แต่ท่านก็ทานของท่านนะ อร่อยท่านชอบเอา ทาน เป็นสลัดนะคะ ทุกคนให้ป้าจุ๊บต้มไข่แบบยางมะตูมให้ อยู่บ่อยครั้งอะบ่อยๆเลยแหละทุกคนจนท่านถามว่า ต้มไข่นี่จุ๊บใช้เวลาในการต้มเท่าไหร่ป้าจุ๊บก็เลยบอกว่า7 นาทีค่ะทุก7 นาทีถึง8 นาทีไม่ให้เกินนั้นค่ะทุกคน น้ำเดือดเอาหย่อนไข่ลงไปแล้วจับเวลาเลยค่ะทุกคน7 นาที 7-8 นาทีน็อกน้ำเย็น น็อกน้ำเย็น เปลือกก็จะร่อน อย่างดีเลยค่ะทุกคนไม่ติดไม่ติด เอาเนื้อออกมาด้วย ก่อนที่เราจะต้มอ่ะเนาะใส่เกลือค่ะทุกคนใส่เกลือ ใส่เกลือลงไปก่อนแล้วพอน้ำเดือดหย่อนไข่ลงไป แล้วก็จับเวลาเลย ได้7 นาทีแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็น เราอยากจะกินแล้วเอามาแกะมาปอกแกะเปลือกออกอะเนาะมันจะร่อนอย่างดีเลยค่ะ ทุกคนไม่ติดเปลือก เนื้อไข่ไม่หลุดออกไปกับเปลือก ป้าจุ๊บชอบทำให้คุณหมอท่าน ท่านก็จะเอาไปทาน ในโรงพยาบาล ทานไข่